เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กับ Minecraft Pocket Edition 0.4.0 นะครับ ก็มาอยู่กับเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะ อยู่คนเดิมนะ <laughs> ก็วันนี้ ครูนะ เอาถ่านมาวางนี่หมายความว่าไงครับ ใช้โปรแกรม Fortune 3 ขุดนะครับ Efficiency 4 นะ กว่าจะคราฟได้กว่าจะ enchant ได้นานมากนะครับ ก็ มาเริ่มขุดกันเลยครับ อาจจะนานหน่อยนะครับ คลิปนี้จะเบื่อนะครับ 61 เอ้ย 64 หลายชุดนะครับ 11 ชุดมั้งนะครับ เยอะมากนะครับ ดูที่จะได้เท่าไหร่ครับ เก็บมาทั้งปีนะครับ เวอร์ ดูที่จะได้เท่าไหร่กันนะครับ โอ้ shit โอ้โห ขุดโคตรเยอะเลย เยอะนะเนี่ย เยอะมากครับ ก็ โอ้ โห อันนี้ก็10 ที มา ต้อง ในเมืองนั้น ดูนะครับ มันเลยได้เยอะมาก นะครับ โหถ่านแม่งจะเต็มตัวไหมครับ มากเลยนะครับเนี่ย เพิ่งผ่านไม่กี่นาทีนะครับ <laughs> โอ้เชิดอะ โอ้แล้วดูฟอร์จูน 3ผมครับ เห็นว่าจะพังแล้วนะครับ โอ้ วันนี้ขุดกันยาวๆครับ โหแล้วมัน มาเยอะด้วยนะ เยอะเยอะเยอะ ต้องใช้ฟอร์จูนอันนึงถึงจะหมดนะครับเนี่ย ดีนะที่ผม ไปเล่นนอกรอบมา เล่นเจอ spawn นะครับซอมบี้ก็ปั๊มเวลสบายนะครับ ก็มาทำ enchant Fortune 3นะครับหา Fortune 3นะครับ ก็ได้ประมาณเนี้ยครับเนาะ โอ้เยอะนะ หมายถึงฐานเยอะนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย ก็ขอไปนอนก่อนแป๊บนึงนะครับ ก็บ้านก็ ทับกับคุณก้าวนะ อุ้ยคุณก้าววางกระจกผมวาง stone brick เนี่ยส่วนพื้นก็คุณก้าวบอกให้เอาอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้นะครับเนาะ นอน นะครับ ตื่นเช้ามา Fortune 3โอ้ อะไรที่น่าเศร้านะครับ พังไปแล้วว่านั่นน่ะ ผมเบื่อเลยนะเนี่ย ทำเบื่อได้นะ ง่ายมาก ดูดิ หนึ่งจำได้ โอ้ คิดที่ใช้ที่ขุดเพชรดีกว่าฟอร์จูน3ที่ขุดเพชรนะครับ ผม ทำไว้ ไม่ใช่ต้นไผ่ เดี๋ยวครับ นี่เพชร อันเบรกกิ้งด้วย นะครับทนทาน 3 นะครับ เอนชาร์จได้มา ก็ไม่ค่อยต่างอะไรกันนะครับ โอ้ย ตาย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  ก็อาจจะแยกก็ได้นะครับ เป็น part ต่อ ขุดตรงนี้ให้หมดก่อนครับ โอ้ เชิดก็ ถ้าขุดหมดก็ part หน้าก็จะเป็นเพชรนะครับ ขุดเพชร ชาวประจู3ขุดนะครับ 36 หรือ 39 บล็อกนี่นะครับ แล้วผมก็จะสอนวิธีหาเพชรแบบง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชม บางท่านอาจจะรู้นะครับ ก็ผมจะสอนคนที่ไม่รู้นะ คนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ เนาะ ตอนนี้ก็ ผ่านไปครึ่งนาทีแล้วนะครับ ขอดูถ่านในตัวนะครับ โอ้โห จะเต็มหนึ่งแถวแล้ว อู้ล่วง เดี๋ยวจะเก็บก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ เพียบ เป็นอะไรง่ายมาก โอ้ มี นี้ ยากนี่ โอ้ โห เยอะไป บางทีก็ไม่น่าไปขุดมาเลย <laughs> ผมเห็นแล้วเสียดายนะครับ เห็นแล้วทนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ่านน้อยใจนะครับ <laughs> ถ่านน้อยใจ ก็เสียดายถ่านนะครับ เห็นแล้วมันก็เนาะ เสียดายนะครับ ก็นั่งขุดยาวๆกันเลยนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ วันหนึ่งก็ โอ้โห ก็ 64 หนึ่งชุดแล้วมั้ง วันหนึ่งเล่นไปนะครับ โอ้ ดูเวลก่อน 30 แล้ว เยี่ยม ดูดิ ผ่านไป6นาทีแล้วครับเนี่ย สุดยอดครับ เยอะนะ ไม่ใช่เล่นเลย นี่ครับ เป็นซีสี่ก็ เรียบร้อย <laughs> ดูว่า โอ้โห นึกว่า แต่ ก็เฟนซี่ก็โอ้โห หายาก นะ ออกยากมาก เยอะมาก ฟอร์จูน3นี่ออกบ่อยมากครับ ไปไป เดี๋ยวผมก็จะมาสอน enchant ยังไงครับ ให้มันได้ ฟอร์จูน3นะครับ ก็ค่อยสอนนะครับ ก็เดี๋ยวมาสอนวิธีหาเพชรก่อนนะครับ เนาะ นะครับ โอ้โห เมื่อไหร่จะหมด 64 11 ชุด กูหามาได้ไงวะเนี่ย สุดยอดครับ เวล3แล้วเนี่ย โอ้ สุดยอด หมดยังแถวนี้ หมดไปอีกแถวหนึ่ง โห อีก2เหรอ อีก2เหรอ ดู <laughs> ของในตัว โอ้ย มาแล้วครับ ขุดต่อไป ขุดต่อไป ไปเรื่อยๆ ขุดไป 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 ขุดไปครับ ไม่ต้องสนอะไรนะ creeper ไม่ต้องกลัวนะครับ ระเบิดก็ช่างแม่ง ถ่านเยอะ <laughs> แต่เสียดายเวลมากกว่าครับ โอ้ จะหามาได้ ปั๊มแทบตายนะครับ เดี๋ยวผมไปดูฟาร์มซอมบี้นะครับ เห็นแล้วยอด ไม่ต้อง มีเลยเฟอร์ นะ บีเลยนะครับ โอ้ อยู่นะเนี่ยทหาร โอ้โห ไป เยอะ ก็เยอะนะ ก็หานานมากกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ ก็โอ้โห ดู ที่ขุดฟอร์จูน3เพชรเรานะครับ ยังแทบไม่ลดเลยมั้งครับเนี่ย โอ้ แม่ แทบไม่ลดเลย ฟอร์จูนนี้มันดีจริงๆนะครับ ดีจริงๆเลย Fortune 3เนี่ย อ่าฮะ แต่มันจะเยอะไปไหนนี่เนี่ยจาก 64 11 บล็อกนะครับ เดี๋ยวลองเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่กันนะ ผมว่าไม่ต่ำกว่า 22 บล็อกแน่นอน 64 ไม่ต่ำกว่า 22 แน่นอน เดานะ เดา ไป ไป ขุดไป ขุดไป เยอะนะครับเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห นี่ก็หมดไปแล้วนะครับเนี่ย โอ้ ผมมาตัดเป็น part หน้าดีกว่า part หน้า part หน้า